ดูดิ
ไปเล่นดี ว้าว อะไรอ่ะ รถมีสัตว์เยอะเลย มีสไปเดอร์แมนด้วย ว้าว เดวิดไปดูดิ
โอเค
อ๋ออันนี้อะไรอ่ะ
อันนี้จำพี่นั่ง
ซอมบี้เหรอ แล้วอันนี้อะไรอ่ะ
อันนี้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  อันนี้อันนี้อันนี้อันหมด อันนี้อันนี้เอ
อะไรอ่ะ จี
อันไหนอ่ะอันนี้ไหน
อันนั้นอะไรอ่ะ บอกป้าป้าหน่อย
อันนี้เอ
จี
มาไหน
ไม่ใช่
ฮะ
ไม่ใช่
เอ
แล้วนี่อะไรอ่ะ
มาไหน
โอเค แล้วนี่อะไรอ่ะ
อันนี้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 หมด
ไม่ใช่
อะ
นั่นอะไรอ่ะ
อันนี้อันนี้เอ
จี
อันนี้อันนี้ดีไงอ่ะ
จีราฟ
ดีงาม
ว้าว จีราฟ วางตรงนี้ดิจีราฟ แล้วนี่อะไรอ่ะ
ตาดู
สาธุทำไม ไม่ต้องสาธุ ของเล่นนะนั่นของเล่น
ฮะ
แล้วก็ตายของใครอ่ะ
อันนี้ค่ะกระต่ายยิงไป นี่กระต่ายยิงไปไหม น้องแต่ อู้ตาย
รถขับได้ไหม
ฮะ
รถขับได้ไหมครับ
จะจับตาอันนี้ตาเนื้อตา
ตกไหม
น้ำไม่ตกตาอันนี้มันตาเนื้อตาอันนี้ปากมันยังไม่ตาตา
ไม่ได้ขับใช่ไหม
ตาย
แล้วก็รถไดโนเสาร์ขับได้ไหม
ฮะ
รถไดโนเสาร์ขับได้ไหม
นึ่งใจจะต่อจับมาได้เดี๋ยวจะมันตก
ใช่เหรอ แล้วรถนี้อ่ะบูนบูนบูน
เดี๋ยวมันตกน้ำ
ใช่
ไปนะอย่าไปกันนะ
ขับไปไหนอ่ะรถนี้
วันนี้จับไปเที่ยว
ไปเที่ยวเหรอ ไปเที่ยวใช่ไหมครับ
มาเที่ยวตา
ขับไปเลย อ้าวทำไมขับ ชนกระต่ายอ่ะ ทำไมไม่เอากระต่ายขึ้นรถด้วยครับ
โอเค
โอเคขึ้นรถเลย ขึ้นได้ไหม เอาคืนคันนี้เหรอ อ้าวแล้วอีกคันหนึ่งอ่ะขับไปไหน
อีกจะนึงแต่วันนี้ตาจับดอกมันไปตามตา
อ๋อมันขับตามเหรอ
เพราะว่าจับไปตามดูดิ
เดวิดขับเลยเดี๋ยวป๊าป๊าดูนะ เดี๋ยวป๊าป๊าถ่ายรูปนะ ว้าว
ไป ดิ
อุ้ยตกแล้ว ตกอันหนึ่งแล้วครับ
เอ๊ะจะตับ
คืนได้ยัง
กินได้แล้ว
ขับไปอีกใช่ไหม
จะไปอีก
ไปตรงไหน
ไปตรงนู้น เดี๋ยวไป
โอ้ไปตรงนั้นเหรอ
เอ๊ะ อุ้ย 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 อุ้ยว้า
เฮ้ย ตกอีกแล้วครับ
โอเค
เก็บด้วยเก็บด้วย
โอเคจะ อัตบานีออน แบบนี้
เอาเข้าไปข้างในเลยเหรอ เข้าไปได้ไหม ว้าวมันออกมาไม่ได้แล้วใช่ไหม
ฮะ
มันออกมาไม่ได้แล้วใช่ไหมครับ
มันออกมาไม่ได้แล้วตา
ไปข้างในอีก
โอ้ยมันยิบไปแล้ว
อ้าวทำไมรถนี่มีสัตว์เยอะจังอ่ะ ว้าว รถไดโนเสาร์ขับตามใช่ไหม
ใจจะตับตามตับไอ้ที่ เยอะมันจะตั้ง
ระวังสัตว์นี่ตกนะระวังมาลายกับไดโนเสาร์ตกนะ อ้าว เอา ตกแล้วครับ เอา รถ ล่มเลยรถอะ
ฮะ
รถพังหมดเลยตก เอารถไดโนเสาร์มาช่วย คุณมาแล้วใช่ไหม
มาแล้ว
มาแล้วเหรอ ช่วยหน่อยไดโนเสาร์ตายเยอะมากเลย เก็บขึ้นรถไปหาหมอหน่อย
โอเค
อยู่นี่อีกครับ
โอเค
อยู่นี่อีกมาลายกับไดโนเสาร์สไปเดอร์แมนอยู่ข้างในเลยยังช่วยไม่ได้เลยครับ
โอเค โอ้ยเอาออกไม่ได้
ใจเย็นๆนะครับเอาออกเบาๆ
เอาออกตรงไหน
เอาออกแบบนี้เห็นไหม ก็ต้องใจเย็นๆนะ เอาออกแล้วยังอยู่ข้างในมีสไปเดอร์แมนด้วยดูดิ
ฮะ ยังไม่ออกมา
ใช่เอาออกมาเลยครับ
โอเคจะไปแมนตายแล้ว
อ้าวออกได้แล้วนี่โรงพยาบาล ขับไปหาโรงพยาบาลเลยครับ
โอเคอันนี้
โอ้เขาไปโรงพยาบาลแล้วเหรอ
จะไปโรงพยาบาลแล้ว
เว้ว
จะไปไม่ได้
เข้าไปได้เดวิดต้องเอาอันนี้ใส่เข้าไปข้างในเลยให้หมอดูให้ ในโรงพยาบาลเหรอ อ้าว ใส่เข้าไปข้างในเลยค่ะ
ใจจะไปเป็นไงอะ
ครับใส่เข้าไปข้างในให้หมดเลย
โอเค
หมดยัง
หมดแล้ว
อะไรนี่ฮะ
หมดแล้วจ้า
หมดแล้วเหรอ นี่หมอมาแล้ว บอกหมอให้ช่วยดูให้หน่อยตายหมดแล้ว บอกหมอดิ
หมา จะช่วยเจ็บมากเลย
เข้ามาเลยจ้า หมอบอกให้เข้าไปให้หมดเลยเข้าไป หมอจีราบนี่หมอจีราบ หมอออกมา เสร็จแล้วครับเอาออกไปได้เลยหายหมดแล้วเรียบร้อย โอเค
จะเป็นแบบฮะนะ
โอเค จบแล้วบ๊ายบาย บ๊ายบายก่อน
บ๊ายบาย
เดี๋ยวเจอกันใหม่